ใช้เป็นสลายคราบนะครับเนี่ยฉีดปุ๊บออกปั๊บนะครับ ลงเลยนะครับ ดินแดง เดี๋ยวดูคราบที่มันลงนะครับ เห็นนะครับเนี่ย รถไปต่างจังหวัดมานะครับแมลงเพียบ มีแต่แมลงนะครับ ก็เป็นดินแดงนะครับ เราใส่น้ำยา Prewash มีน้ำอยู่แค่นี้ห้าลิตร แล้วก็เติมน้ำยี่สิบเท่าของน้ำยานะครับ ใช้เป็นสลายคราบนะครับเนี่ย ฉีดปุ๊บออกปั๊บนะครับ ถ้าเราจะใช้เป็นสลายคราบสำหรับร้านคาร์แคร์ทั่วไปแนะนำให้ใช้ฉีดแค่ล้อซุ้มล้อนะครับ อันนี้เราแสดงประสิทธิภาพให้ดูเฉยๆว่าล้างได้ระดับไหนนะครับ ลงเลยนะครับ ดินแดง ที่ล้อตอนนี้เริ่มสะอาดแล้วนะครับ ยังไม่ได้ถูยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวดูคราบที่มันลงมานะครับ เห็นนะครับนี่คราบที่ติดรถนะครับ ดินแดงนะครับ ก็จะลงมาแบบนี้ ตัวรถหลังจากฉีดล้อล้างล้อเสร็จแล้วเนี่ยให้ฉีดน้ำรถที่ตัวรถเลย แล้วก็น้ำยาอีกส่วนหนึ่งใส่ถังโฟมห้าสิบเท่านะครับ เหมือนโฟมปกติเลย น้ำยาตัวเดียวกันนะครับพ่นโฟมแล้วก็ลูบรถได้เลย ดังนั้นเวลาถ้าเราล้างเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำอะไรกับมันมากนะครับ ดูข้างใน ก็สลายคราบตัวนี้จะช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นเยอะนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเบืองแรงไปขัดถูล้อนะครับ ในส่วนตัวรถเนี่ยแนะนำให้ฉีดเป็นโฟมแล้วก็ลูบเอาเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับ เพราะว่าถ้าฉีดแบบนี้มันจะต้องมีความชำนาญนิดนึง